ขายด่วนครับ ที่ดินบรรยากาศวิวเขาสวยๆ เนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบสี่ ตารางวา อยู่ในเขตอำเภอมโนรมย์ จังหวัดชัยนาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ขายยกแปลงไม่แบ่งนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนน ฝั่งตรงข้ามเป็นภูเขา ใกล้ชิดภูเขาสุดๆ การคมนาคมสะดวก ห่างจากสี่แยกไฟแดงหางน้ำสาคร สายเอเชียประมาณ หกจุดห้า กิโล เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยวัยเกษียณ ปลูกผัก ทำไร่ทำสวน ที่ดินวิวเขาสวยๆ ทำเลดีๆ ไม่มีมาบ่อยๆนะครับ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายไร่ละ สี่แสน บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ